สวัสดีครับวินนะครับอัศวินไมเคิลรับบทเป็นหมอกันครับผมในวิศวะมีเกียร์เมียหมอครับ
สวัสดีครับโฟกนะครับก็ธิติพัฒน์จันแก้วครับจากเรื่องเอ่อวิศวะมีเกียรติเมียหมอครับก็รับบทเป็นบาร์ครับผม สวัสดีครับชื่อหยินนะครับผมอานันต์หว่องนะครับรับบทเป็นวีในเรื่องคนรักรุ่นพี่ครับผม สวัสดีครับผมวอวนารัศมีรัตน์ครับรับบทเป็นมาร์คครับจากเรื่องคนรักรุ่นพี่ครับ
สวัสดีครับผมพร้อมราชาวรสารนะครับแสดงเป็นพี่เหนือนะครับจากเรื่องเหนือพระรามนะครับ
สวัสดีครับชื่อเบนนะครับณัฐพงษ์ผาทองนะครับรับบทเป็นพระรัตน์พระรามครับ
แปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไหร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักแค่ไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ
หัวหน้าหัวหน้าห้องสั่งดิ
อ่าแล้วครับ ทุกคนครับถึงวินาทีนี้มีอะไรอยากจะพูดกับแฟนคลับของเราบ้างไหมครับ
หัวหน้าห้อง
เชิญครับ
อ่า หัวหน้าห้องครับ
ครับ หัวหน้า
เอ้ยอะไรก็เรียงมาสิ
เยอะมาก
เรียงทางไหนดีฮะ
ฮะ
อ่า
อ่ะพี่พร้อมครับน่าจะพูดได้ดีที่สุด
หัวหน้าห้องนำไหม
ยังไงล่ะ เอ่อก็คือ ผม เห็น คือ คือวันแรกที่ผมเห็นทุกคนที่เป็นนักแสดงของ End of Love นะครับ ก็คือ รู้สึกว่า ผู้คนเหล่านี้ เขา เหมือนกับทิ้งอะไรบางอย่างมา เพื่อมาแบบ มาคว้าโอกาสหรือว่าจะได้มาเจอสิ่งใหม่ๆ มารับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ มา ทำอะไรใหม่ ๆ ที่ตัวเองไม่ลองทำ แล้วทีเนี้ย ผมเห็นผู้คนเหล่านี้ ผมรู้สึกว่า เออ เขาแบบ เลือกที่จะมาทำจากใจจริง ๆ แล้วก็เขา มาทำอย่างเงี้ย ให้แบบเต็มที่ที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ โดยเขาไม่ได้หวังว่า จะมีคนชอบหรือเปล่า จะมีคนรักหรือเปล่า เขาแค่เลือกที่จะตอบรับโอกาสนั้น เพียงเพราะว่า เออ เราแม่ง ลองทำไปให้มันดีที่สุดดีกว่าวะ แล้วพวกผลตอบรับอะแม่งเป็นเหมือนกำไรที่เราจะได้มาทีหลัง แล้วพวกผมก็เดินทางกันมาเรื่อยๆครับ ตั้งแต่วันแรกวันที่เราไม่มีอะไรเลย บางคนเริ่มจากศูนย์ บางคนก็ มี พื้นฐานแต่ไม่ได้แบบดีมาก ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ คือแบบผมรู้สึก คือเอาจริงๆป่ะ คือผมแม่งรู้สึกโคตรดีใจเลยว่ะ ผมแม่งโคตรดีใจที่มีพวกคุณจริงๆครับ ฮะ
<laughs>
ฮะ
มีใครจะเพิ่มเติมอะไรเชิญนะครับ อ่ะพอเชิญครับเชิญครับ
ครับก็ ว้าว ไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตหนึ่งจะมา ยืนอยู่ตรงเนี้ยครับ แล้วก็มองดูทุกคนที่ ชื่นชอบพวกเราครับ คือ ไม่เคยฝันเลย ฝันหรือเปล่าวะ คือ เออใช่ใช่มันคือ มันไม่ไม่ไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนเลย คือต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกว่า ถึงซีรีส์มันผมจะพยายามมากแค่ไหน พวกเราจะพยายามมากแค่ไหน ถ้าเกิดไม่มีพวกคุณ ที่ดูแล้วก็ support เราอะเราจะไม่มีวันได้มาถึงจุดจุดนี้ได้เลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทำให้พวกเรา ผลักดันพวกเราทำให้พวกเราอยากจะเป็นคนที่ดี ขึ้น เป็นคนที่มีความสามารถมากขึ้น เป็นคนที่เก่งขึ้น ขอบคุณทุกคนที่ ทำให้เรามีโอกาส ได้ทำสิ่ง ใหม่ๆ โอกาสที่เข้ามาเยอะแยะมากมาย ต้องขอบขอบคุณทุกคนมากครับที่ ที่ทำให้มันมีโอกาสให้มันมีวันนี้ได้ แล้วก็ขอบคุณ ทุกคนนักแสดงทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมงานทีมอะไร เอ่อ ทีมวิดีโอทีมตัดต่อทีมอะไรทั้งหมดที่ ดันให้ซีรีส์ของเรามันมันมาได้ไกลขนาดนี้ครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆครับ
ครับ มีใครอยากจะเพิ่มเติมอะไรอีกไหมครับ อ่ะพี่อินเอาหน่อยพี่อิน
ก็อ่ะขอบคุณกันไปหมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเช่นกันครับ จริง ๆ ผมก็เหมือนได้พูดใน วี ที อาร์ แล้วแหละว่าเรา ขอบคุณจากใจจริง ๆ อันนี้ก็ขอขอบคุณเรื่องที่ คือผมไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตเราเกิดมาเราจะมีคุณค่าขนาดนี้ครับผม ที่คุณค่านี่เพราะว่าผมดีใจนะที่ทุกครั้งที่เวลาผมได้ พูดอะไรไป มันสามารถผลักดันให้บางทีคนเขาต่ำไม่ใช่แต่หมายถึงอย่างนั้นนะผมหมายถึงว่าเขาอยู่ในจุดที่ตกต่ำอะไรเงี้ยได้เขาได้แบบว่า เป็นกำลังใจให้เขาได้อะคือผมไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตหนึ่งเราจะ แค่คำพูดของเราจะไปผลักดันเขาได้แล้วนั่นแหละครับ ต้องขอบคุณพวกคุณนะครับที่ ทำให้ผมมีคุณค่าขนาดนี้ครับผมขอบคุณแทนทุกคนด้วยครับ
<laughs> อ่ะมีไหมครับ ต้องฟังทุกคนอ่ะโอเคเบนเชิญครับ
นี่ไง ขี้แงอีกแล้วไง
อี
มามา
ผม มีความสุขมากครับผม เดินทาง บนเส้นทางบันเทิงมาลองผิดลองถูกหลายอย่างมากๆแล้วก็ ดีใจครับที่ มีทุกคนวันนี้แล้วก็มีความสุขมากๆครับ ที่ทุกคนคอย ให้ความรักผมคอย ให้กำลังใจเสมอ คอยผลักดัน คอยให้คำแนะนำต่างๆแล้วก็ ผมขาดพวกคุณไปไม่ได้จริงๆครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมมาเสมอครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อยากให้ โฟกกับ วินได้พูด
ไปก่อน
ได้หมด จะลอง พี่ก่อนก็ได้ปะ แล้วแต่ หรือให้ผมก่อน
โฟก่อน
โอเค
อ่ะแม่งจะร้องไห้กันหมดเลยที
ก็ นะครับ อ่าเข้าสู่โหมดจริงจังละ
หมดจริง
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับขอบคุณที่ เปิดโอกาสให้โฟกนะครับเวลาไปไหนมาไหนเขาก็บอกว่า โฟกตัวเล็ก
เออตัวเล็กน่ารักไง
ขอบคุณที่แบบมีโอกาสนี้ทำให้โฟกนะครับขอบคุณพี่แบงค์พี่อั๋น ถึงแม้ว่าแบบจะไม่ได้ค่อยได้คุยกัน ขอบคุณ แฟนคลับทุกๆคนคือ ก่อนหน้านี้คือโฟกก็ผ่านอะไรมาเยอะนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ สอนให้โฟกลองผิดลองถูกหลายๆอย่าง ขอบคุณครอบครัวขอบคุณ ทุกๆคนเนี่ยถ้ามันได้พูดมันก็จะเป็นแบบนี้ ครับก็ <coughs> โอเค
เสียงต่ำไว้เสียงต่ำ
ไม่เอาแล้ว นั่นแหละนะครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับ ขอบโฟกเชื่อว่ามีหลาย ๆ คนที่เป็นแฟนคลับพวกเราที่ดูอยู่นะครับ ที่ไม่ได้ดูไลฟ์อยู่แล้วก็ไม่ได้อยู่ในนี้ด้วย อยากขอบคุณทุก ๆ คนที่แบบ สนับสนุนเรา แล้วโฟกก็เชื่อว่าวันนี้มันไม่ใช่สุดท้ายวันของพวกเราเว้ย เรายังมีโอกาสแบบนี้ที่ได้เจอแฟนคลับอีกไม่ใช่แค่งานนี้งานเดียว เรายังมีโอกาสที่จะได้พูดอะไรแบบนี้กับทุกๆคน และเชื่อว่าไม่ใช่กับคนแค่นี้ โฟกคิดว่า มันจะเพิ่มขึ้นมากทุกๆวันและมากกว่านี้ครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกๆอย่างเลยนะครับที่ทำให้เกิดโปรเจกต์ End of Love ครับ ขอบคุณครับ
น่าจะต้องพูดสักนิดนึงเนาะ
ครับ
อืม
ครับก็ อยากขอบคุณทุกๆคนนะครับ ผมว่ามันเป็นคำพูดที่ดีสุดแล้วล่ะครับคำว่าขอบคุณเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็ อย่างเบนก็อะไรล่องลอยอยู่ในวงการ <laughs> เออผมผมก็มีบ้างแต่ก็คือมันแค่ไม่ได้มีผลงานแค่นั้นเองก็ เหมือนแบบสมัยก่อนที่เขาแบบไปตามแคสงานนู้นงานนี้อะไรเงี้ยงานเล็กงานน้อยก็เอาหมดแต่ว่า ก็ยังไม่ได้มีผลงานแบบให้ให้ที่เป็น อะไรเนี่ย เป็นที่รู้จักเออ ครับก็ ก็อย่างที่เรารู้กันแหละเนาะก็พอได้มีโอกาส ที่จะลองซีรีส์เรื่องนี้ผมก็ ไม่คิดเยอะครับผมก็เล่นเลยแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะออกมา ดีแบบ แบบ คนจะต้อนเขาเรียกว่าไงคนจะ ชอบเราเยอะขนาด <laughs> จะชอบเราเยอะขนาดนี้ ครับก็ไม่คิดว่าคนจะมองเห็นพวกเราทั้งหกเยอะขนาดนี้มันก็รู้สึก ตกใจประหลาดใจแล้วก็ดีใจมากๆในเวลาเดียวกันนะครับมัน จากคนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ทุกคนมีภาระหน้าที่ของตัวเองแต่ พอได้มาทำตรงเนี้ย มันกลับมีพวกคุณทุกคนที่แบบคอยให้กำลังใจอะไรเงี้ย ตลอดทุกคนน่ารักมากไม่ว่าจะแบบ ทุกคนเมนใครชอบใครเป็นพิเศษเงี้ยแต่ทุกคนก็พยายามกระจายเขาเรียกไงความ ความใจดีตรงเนี้ยให้เผื่อแผ่ถึงทุกคนเลย ก็อยากขอบคุณแทนทุกๆคนจริงๆครับที่รักกันมากขนาดนี้ครับผม ขอบคุณครับ
แล้วอย่างที่ น้องๆพูดนะครับว่า ในวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปมันยังมี สิ่งที่เราจะได้ทำร่วมกับคนที่รักเราแบบนี้อีก แต่ผมเชื่อนะครับว่าคนที่รักอยู่ตรงนี้ คนที่รักที่ดูอยู่หน้าจอหรือคนที่รักที่อาจจะไม่ได้ดูโมเมนต์นี้อยู่ เขาจะดูคุณเติบโตขึ้นไปทุกๆวันพร้อมกัน พร้อมกับความรักที่เราจะดูแลกันและกันแบบนี้ตลอดไป ผมว่าคราวหน้ามันจะประทับใจยิ่งกว่านี้ แต่วันนี้ดีที่สุดสำหรับทุกคนจริงๆครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งหกคนบนเวทีครับ ดีที่สุดจริงๆครับ เอาละครับผมขออนุญาตส่งน้องๆนะครับนะฮะเข้าสู่หลังเวทีนะครับไปซับน้ำตาลก่อนนะครับโอ้โหนะฮะขอบคุณทั้งหกคนครับขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวนิดนึงฮะผมลืมทีมงานขอแล้วขอเซลฟี่หน่อย ประทับใจนะฮะ เป็นช็อตประทับใจนี้ทุกคนครับทุกคนครับทุกคนเราถอยหลังมานี่ถอยมานี่ครับถอยมานี่ครับนี
ถอยหรือเดิน่ขึ้นครับ
ทุกคนครับถ่ายรูปด้วยกันก่อนครับถ่ายรูปด้วยกันก่อนครับอ่านะฮะ เอาละครับ ขอบันทึกภาพตรงนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็ทุกคนนะครับยกป้ายโปรเจกต์ขึ้นมานะครับอ่าเอาเป็นป้ายก่อนนี่นะฮะ เชิญนะครับ มองที่กล้องกลางครับ หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ สวยงามสวยงามเป็นกล้องวิดีโอไหมครับเอาที่กล้องนิ่งก่อนนะครับกล้องภาพนิ่งครับของสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับขอเป็นวิดีโอบ้างนะครับวิดีโอบ้างนะครับ พวกเราขย่มป้าย ใช้คำว่าขย่มเลยดูรุนแรงมากเลยนะขย่มป้ายนะ <laughs> โอเคครับนะเรียบร้อยนะประทับใจมากจริงๆครับพวกเราครับส่งเสียงปรบมือเป็นกำลังใจทั้งหกคนหน่อย ขอบคุณมากๆครับน้องๆครับขอบคุณมากจริงๆครับนะฮะโอเค เอาละครับนะฮะและความสุขของเรานะครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแบบนี้นะครับ อย่าลืม moment นี้ครับ moment ที่เราเป็นกำลังใจให้กับกันและกันนะครับแล้วก็ขออนุญาตขอบคุณแทนผู้จัดงานนะครับในทุกภาคส่วนเลยนะครับ ในช่วงเวลาการเดินทางมานะครับของการจัดงานวันนี้ต้องถือว่าสุดจริงๆนะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยทางท่านผู้ชมที่อยู่ตรงนี้นะครับและท่านผู้ชมที่อยู่ทางหน้าจอด้วยนะครับผมแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมแจ็คไรเดอร์ก็เช่นกันนะฮะผิดพลาดประการใดนะครับหรือตรงไหนที่ท่านมีความสุขนะครับก็ขอให้เก็บความสุขนี้กลับบ้านนะครับอย่างเต็มเปี่ยมกันแล้วกันครับผมแจ็คไรเดอร์ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ